สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ เราจะมากลิ้งผ้ากันนะคะ กลิ้ง อันนี้ที่เราวางแพทเทิร์นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นหลัง อันนี้ก็เป็นชิ้น ชิ้นข้างชิ้นหลังนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ สองชิ้นนี้ อันนี้เป็นแขนนะคะ อันนี้ก็เป็น สาบชิ้นหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นสาบชิ้นหน้านะคะนี่ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคอนะคะ ฝั่งหนึ่งเราก็จะอัด อัดเคมีกาวแข็งนะคะ กาวอ่อนนะคะ เราไม่ใช้กาว กาวแข็ง เราใช้กาวอ่อน เคมีอ่อนนะคะ อันนี้ ราคาเม็ดละ เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นสาบของคอเสื้อนะคะ นี่นี่สองชิ้น อย่างละสองชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแขนส่วนบนนะคะ ส่วนแขนส่วนบน อันนี้ก็เป็นสายกระดุมนะคะ เราตัดเป็นผ้าเฉลียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บเป็นกระดุมกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็กลิ้งก่อนนะคะ แล้วก็กลิ้งตามนี้เลย อันนี้ช่างใช้สีแดง เพราะว่าสี ค่อนข้างจะออกไปแล้ว มองเห็นรอยนิดหน่อย กลิ้งตามนี้เลยนะคะ เลย นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นสาบนะคะ อันนี้เรากลิ้งแล้ว เราก็พับไว้นะคะ อันไหนที่เรากลิ้งแล้วเราก็พับไว้ แล้วเราก็กลิ้งแขนนะคะ กลิ้งตามนี้เลย เอามือกดผ้าไว้ด้วยนะคะ นี่กดแพทเทิร์นไว้ด้วยนะคะ นี่ เวลาเรากลิ้งผ้านะคะ ให้เราลงน้ำหนักมือที่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็กลิ้งไปอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ก็ล็อกไว้อย่างนี้นะคะ ตามนี้ มาร์คหัวแขนไว้ด้วยนะคะ นี่กดไว้ ชิ้นไหนเรากลิ้งเสร็จแล้วเราก็พับไว้นะคะ แล้วก็มี นี่เลยค่ะ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะคะ อันนี้เราใช้สีแดงเพราะว่า เรามีคาร์บอนสีแดง แต่ว่ามันเป็นสีแดงที่ใช้ไปบ้างแล้วค่ะ มันก็เลยจะออกไม่เยอะ อันเนี้ยพอดี ช่างก็สายตาไม่ค่อยจะดีด้วย ก็เลยพอดีกันนี่ค่ะ เราก็กิ้งไปตามนี้เลยนะคะ นี่ นี่คือแบบกิ้งหมดชิ้นส่วนนะคะ นี่เราพับไว้นะคะ อันนี้เป็นคอนะคะ เนี่ยเป็นคอ ตัวนี้ก็จะมีเคมีอ่อนตรงนี้ แต่ชิ้นหนึ่งไม่มี เราก็จะชิ้นนี้เป็นเกณฑ์ เราก็จะเย็บรอบนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องกิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะเอาชิ้นนี้เป็นเกณฑ์เลย อันนี้คือสาบนะคะ สาบรองกระดุมตัวนี้ เราทบเข้าไปนี้นะคะ อัดกาวแล้วก็ทบเข้าไป เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยว อย่างนี้นะคะ อันนี้คือคอ สาบคอหลังนะคะ นี่ แล้วก็กิ้งนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ไม่ต้องกิ้งนะคะ ตัดผ้าให้พอดี เราไม่ต้องกิ้งตัวนี้ เราจะกิ้งแต่เฉพาะส่วนที่เป็นไหล่กับส่วนที่เป็นคอนะคะ อันนี้ช่างกิ้งเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็พับไว้นะคะ อันนี้ก็คือชิ้นหน้านะคะ นี่คือชิ้นหน้า เราก็กิ้งรอบเลยนะคะ นี่ เรากิ้งรอบเลย อันนี้ช่างก็กิ้งเสร็จแล้ว ถ่ายวิดีโอ นึกว่าตัวเองบันทึกวิดีโอแล้วมันไม่ได้บันทึก นี่เราก็กิ้งตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย เอามือกดไว้ด้วยนะคะ นี่ แพทเทิร์นจะได้ไม่เลื่อน เราใช้มือกดไว้ด้วยนะคะ พอถึงตรงเส้นเอว เราก็ติ๊กไว้อย่างนี้นะคะ นี่ เราจะได้ ไปล็อก นี่ ตัวนี้คือชิ้นหน้านะคะ นี่ อันนี้คือชายเสื้อนะคะ เราเหลือไปเยอะเลย ประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วเลยก็ได้ค่ะนี่ เพราะว่าผ้าตัวนี้จะค่อนข้างจะหด อันนี้ก็เป็นเส้นคัดหน้านะคะ นี่ เส้นทรงนม นี่ ข้างเราก็เหลือไว้เยอะหน่อยนะคะ เผื่อเราจะขยาย ขยายอีกหนึ่งนิ้ว หรือว่าเอว อะไรก็ได้ ขยายได้หมดเลย อันนี้เราก็กิ้งรอบเลยนะคะ นี่กิ้งรอบเลย อันนี้เราก็กลิ้งเหมือนกันนะคะ อันนี้คือชิ้นหลังนะคะ นี่คือชิ้นหลังนะคะ เราก็กลิ้งเหมือนกัน อันนี้เราก็กลิ้งเหมือนกันนะคะ อันนี้คือชิ้นหลังเราก็กลิ้งเหมือนกันที่เรากลิ้งไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาแพทเทิร์นออก แล้วเราก็จะไปทำการเย็บนะคะ เพื่อนๆมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนขั้นตอนการเย็บ ช่างจะพาเย็บตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนเสื้อเราเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของช่าง มีอะไรดีๆ ช่างก็จะมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้ชมกัน มีอันไหนเราก็แชร์กันมาได้นะคะ คุยกันมาได้ว่าเรามีประสบการณ์แบบไหน สงสัยตรงไหนก็ถามช่างเข้ามาได้เลย ขอบคุณนะคะที่กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่าง แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่บางทีคลิปอาจจะสับสนอาจจะพูดกลับไปกลับมา เพราะว่าตัดต่อวิดีโอยังไม่เก่ง แต่ว่าก็อยากจะทำอะค่ะ จะจะเรียนผิดเรียนจะเรียนถูก จะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ แต่เราก็เอาความตั้งใจของเราเป็นจุดอะค่ะ ว่าเราอยากจะแบ่งปันจริงๆ จริงๆไม่อยากจะตัดต่อเลยอยากจะลงทั้งหมด แต่บางทีก็ เพราะว่าเป็นแม่บ้านด้วยบางทีก็จะมีเพื่อนบ้านมาเที่ยวหาหรือว่าต้องไปทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะมีหยุดบ้างมีสะดุดบ้างอะค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แล้วเราก็คอยชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปต่อไปช่างจะเย็บเสื้อให้เพื่อนๆดูแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ